สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเนมนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของดินนะคะ ดินนะคะจัดจำแนกเป็นดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายนะคะ ตามการจับตัวของเนื้อดินและการไหลผ่านของน้ำค่ะ เรามาดูสมบัติของดินกันนะคะ การจับตัวของเนื้อดิน ในการไหลผ่านของน้ำนะคะ ถ้าน้ำไหลผ่านได้ยาก หมายถึงดินชนิดนั้นเป็นดินเหนียวค่ะ โดยทั่วไปมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ ส่วนการจับตัวของเนื้อดินนะคะ น้ำไหลผ่านได้ปานกลางนะคะ นั่นก็คือดินร่วนค่ะ โดยทั่วไปนะคะจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ และดินสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือดินทรายค่ะ น้ำสามารถไหลผ่านได้ง่ายนะคะ โดยทั่วไปนะคะมีสีน้ำตาลค่ะ เรามาดูประโยชน์ของดินนะคะ ดินแต่ละชนิดนะคะให้ประโยชน์แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของดินดังนี้ค่ะ ดินเหนียวนะคะ ใช้ในงานปั้นหรือการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ เช่น ภาชนะและเครื่องใช้ต่างๆ และใช้ในการเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากค่ะ อ่ะ อย่างในภาพแรกนะคะก็คือดินเหนียวนะคะ ในการปั้นภาชนะต่างๆค่ะ และดินเหนียวนะคะสามารถใช้ในการปลูกข้าวได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดินร่วนนะคะ ใช้ในการเพาะปลูกพืชทั่วไปนะคะ ดินร่วนนะคะปลูกผักสวนครัวได้ค่ะ ดินร่วนนะคะเหมาะแก่การเพาะปลูกค่ะ ต่อไปเป็นดินทรายนะคะ ใช้ในการเป็นวัสดุก่อสร้างนะคะ ในการสร้างบ้านนะคะ ก็จะสามารถใช้ดินทรายในการไปผสมนะคะ ในการสร้างได้ค่ะ และเพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะคะ อย่างเช่น ปลูกต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ ดินนะคะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เช่น ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา ใช้ในการก่อสร้าง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ รวมทั้งใช้ในการปลูกพืช ซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินชนิดที่ต่างๆกันค่ะ พืชที่ต้องการน้ำมากนะคะ อย่างเช่น ข้าว บัว เจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียวค่ะ ซึ่งเป็นดินที่น้ำไหลผ่านได้ยาก สามารถกักขังน้ำไว้ได้อย่างดีค่ะ พืชบางชนิดนะคะ ต้องการน้ำน้อยนะคะ อย่างเช่น มะพร้าว กระบองเพชร เจริญเติบโตได้ดีในดินทราย แต่พืชส่วนใหญ่นะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนค่ะ เพราะมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และดำรงชีวิตของพืชค่ะ มีการถ่ายเทน้ำและอากาศได้ดีนะคะ ดังนั้นดินแต่ละชนิดนะคะนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน ตามลักษณะและสมบัติของดินนะคะ ประโยชน์ของดินนะคะ สรุปได้ดังภาพค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของดินนะคะ ในดินเหนียวนะคะ จะทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ เพาะปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากค่ะ ส่วนดินทรายนะคะ เป็นวัสดุก่อสร้าง เพาะปลูกพืชนะคะ ที่ต้องการน้ำน้อยค่ะ และดินสุดท้ายในดินร่วนนะคะ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืชทั่วไปค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนมนะคะ มีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนให้นักเรียนทำลงในหนังสือเลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเนมก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ